เช่นเดียวกันเดี๋ยวจะมีทั้งขันทั้งสายยางอะไรประมาณนี้นะคะก็จะให้ที่มิดชิดสักนิดหนึ่งสำหรับพี่ผู้หญิงนะจะได้อาบน้ำอย่างสะดวกสำหรับผู้ชายเนี่ยไม่ยากหรอกค่ะเขาจะโล่งแจ้งยังไงก็ยังได้นะคะแต่เดี๋ยวจะดูรายละเอียดตรงนี้ไว้ให้นะคะพวกเรานะคะจริงๆแล้วเนี่ยต้องขอขอบคุณกทมแล้วก็ผู้อำนวยการที่นี่นะคะที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีปรบมือให้เขาหน่อยเลยนะคะ ค่ะได้รับการประสานทุกๆทางนะคะแล้วก็สิ่งที่น่ารักอีกอย่างหนึ่งคือว่าเออไม่ใช่หรอกค่ะขู่ๆกันนิดนึงมันก็เลยเออเข้าใจนะคะแล้วก็บอกอย่างเดียวนะคะว่าถามด้วยนะคะว่าพี่น้องที่อยู่ที่นี่เนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่นะคะต้องบอกกับขั้นต้นเนี่ยนะคะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยคน standby เลยนะคะแล้วเดี๋ยวจากต่างจังหวัดจะมีเข้ามาสมทบกันเป็นระยะระยะและด้วยด้วยความยินดีเลยนะคะจากกลุ่มนะคะจากแดงพัทยากลุ่มภาคตะวันออกนะคะขณะนี้เขาประชุมกันนะคะแล้วจะยกพลังเข้ามาช่วยเราเตรียมปรบมือต้อนรับเขาเลยนะคะ อันนี้แน่นอนนะคะก็บอกกล่าวกันมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะคืออยู่ใกล้ที่สุดก็คืออยู่ตรงนี้นะคะคือชลบุรีพัทยาเนี่ยนะคะเติมพลังกันได้เต็มอย่างเข้มแข็งนะคะเพียงแต่ว่าเขาอาจจะต้องใช้วิธีไปไปมามากันบ้างนะคะก็อย่างที่ว่านะคะคือภาคประชาชนก็เป็นอย่างนี้นะเต็นท์ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยนะคะก็คืออย่างที่ว่า นะเราไม่มีทุนที่จะมาช่วยกันในการสนับสนุนกันมากมายสักเท่าไหร่นะคะก็นะก็ยังหวังแรงใจจากพี่น้องที่อยู่ทางบ้านด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่หน่อยนะคะที่อยู่ แถวแถวดอนเมืองนะคะบอกว่าเดี๋ยวจะให้ทางเราเนี่ยนะคะไปเอาถังน้ำด้วยนะคะเอาสายยางและเอาขันด้วยและแถมเงินบริจาคมาช่วยเราด้วยค่ะปรบมือให้พี่หน่อยนะคะปรบมือหน่อยเลยนะคะเพราะพี่หน่อยเนี่ยตาบอดนะคะยังอุตส่าห์ช่วยนะคะกับเราทุกวิถีทางนะคะค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวก่อนที่จะเข้าสู่ในการปราศัยอย่างเข้มข้นนะคะก็ต้องให้พวกท่านท่านเขาได้พักผ่อนกันสักนิดนึงปรึกษาหารือว่าเราจะขยับนะยกระดับขึ้นไปจะทำยังไงกันอีกนะคะตอนนี้ก็มาพบผู้ปราศัยอีกท่านหนึ่งนะคะเมื่อกลางวันนี้จะขึ้นมาจัดรายการแต่ว่าจังหวะพอดีนะคะ พี่อาจารย์ท่านนี้ต้องไปกับอาจารย์ตุ้มนะคะก็ไปงานแต่งงานนะคะไปเป็นเท่าแก่นะคะในการสู่ขอนะพี่น้องคงรู้จักคุณเดี่ยวนะคุณเดี่ยวที่แต่งหน้านะคะแล้วก็สวมปูบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะคะ